วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอแหม่มค่ะ คลิปนี้มาอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ เจอเจอกัน แต่ว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษอะเนาะ เป็นดวงความรักนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ว่าความรักจะเป็นอย่างไร ก็อ่านให้ทั้ง เพื่อนๆที่มีคู่แล้วนะคะ เป็นแฟนกันเป็นคู่กันแล้วนะคะ หรือว่าแต่งงานมั่นหมายกันแล้วนั่นแหละ เป็นแฟนกันอย่างชัดเจนอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ จะมีใครเข้ามาไหมอะไรยังไง แล้วก็สถานะไม่ชัดเจน จะมีโอกาสชัดเจนขึ้น หรือว่าเป็นอย่างไรกันต่อไป แต่ก็ยังคงเป็นภาพรวมนะคะ เพื่อนๆ นำคำทำนายดีๆไปปรับใช้กับตัวเองละกันเนาะ คือ แบบไม่ต้องเชื่อทั้งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อนๆ แต่เรา ฟังไปแบบนำไปปรับใช้กับตัวเองอย่างเงี้ย นำไปเป็นแนวทางนะคะ ให้กับ ชีวิตของเรา ความรักของเรา คู่ของเรานะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเนาะ เดี๋ยวแม่จะอ่านให้สำหรับคนมีคู่ก่อนเลย เพราะว่าไม่เปิดพลังงานตัวตนนะคะ ก็ ถือว่าใครที่มารับฟังคลิปเนาะ ก็ ให้กับทุกท่านเลยละกันนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันก่อน แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อันนี้รบกวนเนาะ ขอพลังใจจากเพื่อนๆนะคะ ช่วยกดติดตามให้ช่องแม่แม่หมอแหม่มด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ นะคะ เป็นกำลังใจให้แหม่มมาอ่านไพ่กับเพื่อนๆไปนานๆนะ โอเคค่ะ คนมีคู่ เป็นอย่างไรคะเนี่ย คนมีคู่สี่ไม้เท้า เจ็ดดาบ หนึ่งเหรียญ เดอะสตาร์ แล้วก็ ควีนถือดาบค่ะ คนมีคู่ไพ่สี่ไม้เท้าคือการบ่งบอกเลยนะคะ ว่าเป็นไพ่คู่ เป็นไพ่ของคนมีคู่แล้ว เป็นไพ่ของคนที่เป็นแฟนกันอย่างชัดเจนแล้วนะคะ เป็น หรือแต่งงานมั่นหมายอะไรกันแบบนี้ จดจะจดทะเบียนสมรสไม่จดอะไรก็แล้วแต่ค่ะ แต่ว่าชัดเจนในความสัมพันธ์นะ ก็ อะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆ ที่เคยมีความไม่เข้าใจกัน อ่า เจ็ดดาบ เจ็ดดาบคือถ้ามองถึงเรื่องของ ที่ผ่านมามีความไม่เข้าใจกัน รู้สึกว่าแบบมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นหรือ อึดอัดใจ คับข้องใจไม่สบายใจกันค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของการไม่ค่อยได้ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันว่าเป็นอย่างไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนละเลยอ่ะ อ่า ก็ต้องบอกนะว่า จริงๆอ่ะความรักอ่ะยังมั่นคงอยู่ แต่ว่ามันอาจจะมีเผลอไผลไปบ้าง ไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะ หันกลับมาเข้าใจกัน คือต้องบอกอย่างนี้ค่ะ คุยกันให้ชัดเจนอะไรอ่ะ อะไรบางอย่างอ่ะเพื่อนๆ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บไว้ในใจหมดนะ เราบอกได้นะคะ ชอบอะไรไม่ชอบอะไรเนี่ย เราพูดคุยกันได้นะคะ ตั้งแต่เรื่องเล็กน้อยอ่ะไปถึงถึงเรื่องใหญ่โตอ่ะ เราก็สามารถที่จะพูดคุยและสื่อสารกันได้ บางทีเราเก็บเก็บทีละอย่างเล็กๆน้อยๆเอาไว้ค่ะ มันสะสมหรือบางทีเรื่องเดียวเนี่ยแหละ แต่เราไม่ยอมพูดไปก็หวังว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะแก้ไข ปรับปรุงตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆอ่ะเราพูดง่ายกว่าค่ะ สื่อสารกันไปแบบตรงๆเลย จะได้แบบว่าอ้อต่างฝ่ายต่างรู้ต่างเข้าใจกัน อย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรู้สึกว่าเขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นอยู่ไหม ถามกันไปเลยค่ะเพื่อนๆ หรือบางทีไปแอบส่องแอบสืบหรือว่าดูในนั้นแล้วรู้สึกว่ามันแปลกๆไปอะไรไปอย่างเงี้ย คุยกันค่ะ สร้างความเข้าใจกัน เพราะว่าไพ่ของหนึ่งเหรียญน่ะยังเป็นความมั่นคงต่อกันอยู่นะคะ ยังยังแบบว่าแล้วหนุนนำกันไปในเรื่องของการเงินไปด้วยดีด้วยดีด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะทำธุรกิจร่วมกันนะคะอืมการงานอยู่ในที่ทำงานเดียวกันอย่างเงี้ยหรือว่าต่างฝ่ายต่างหนุนนำมีดวงหนุนนำอะค่ะ ให้อีกต่างฝ่ายต่างเจริญรุ่งเรืองในการงานด้วยเพราะดวงหนุนนำกันอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ยังต้องเป็นคู่กันอยู่ดูแลกันอยู่ อะไรก็แล้วแต่ที่เคยไม่เข้าใจกันรู้สึกแบบว่ามันมีความคลุมเครือหรืออะไรบางอย่าง แล้วเราก็มีความหวังว่าจะโอเคกลับมาดีกลับมาชัดเจนต่อกัน ก็เนี่ยค่ะความหวังนำมาซึ่งความชัดเจนแล้วนะคะ แต่มันต้องสื่อสารนะเพื่อนๆนะ อย่าใช้ชีวิตแบบตัวใครตัวมันเกินไป แต่ในขณะเดียวกันถ้ารู้สึกว่างานก็ต้องทำด้วยกันอยู่บ้านหลังเดียวกันนะคะ แต่ไม่ค่อยได้คุยกันอ่ะหนึ่งคือต้องหันมาคุยกับสองรู้สึกว่ามันเบื่อเบื่ออย่างเงี้ยก็ให้เวลากับตัวเองมีพื้นที่ส่วนตัวกันบ้างนะคะ บางทีตัวติดกันเกินไปหรือเห็นหน้ากันบ่อยเกินไป อย่างเงี้ยคือก็บอกว่ามีพื้นที่ส่วนตัวมีพื้นที่แบบว่าให้แบบหายใจหายคอบ้าง อย่างนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าแยกกันอยู่หรืออะไรนะ แต่เพียงแต่ว่าทุกคนนะคะเพื่อนๆต่อให้เป็นพ่อแม่ลูก เป็นเพื่อนฝูงพี่น้อง คู่รัก ก็ล้วนแต่ต้องการ โลกส่วนตัวของตัวเองทั้งนั้น คือขอให้มีช่วงสัก แวบหนึ่ง สักประเดี๋ยวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังดีนะ ส่วนสำหรับ ใครที่รู้สึกว่าเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมาไม่ว่าเขาหรือเรา แต่ว่าการพูดจานั้นมันทำร้ายจิตใจ ไม่สบายใจ อันนี้นะคะ ต้อง ต้องหันมาแบบ สยบคำแบบนั้นลงบ้างอะค่ะ บางทีคำพูดอะมันทำร้ายกัน เนาะ หรือว่าการสื่อสารที่แบบว่าอาจจะห้วนเกินไป หรือสื่อสารผ่านโซเชียลอย่างเดียว ไม่ค่อยได้เจอเจอพูดคุยกันแบบตัวเป็นๆอย่างเงี้ย อืม ก็ควรที่จะต้องหันหน้าเข้ามาพูดคุยกันนะคะ แต่ความรักอะยัง ยังแน่นอยู่ ยังจับมือกันได้อยู่นะ เพียงแต่ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจกันน่ะ ก็เคลียร์กัน บางทีอะค่ะ ลิ้นกับฟัน มันก็มีกระทบกันไปบ้าง ไม่เข้าอกเข้าใจกันบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ เราอยู่กันมาก็ ถ้าเกิดเราจะต้องการให้ความรักยังคงอยู่อะค่ะ มีอะไรเราก็พูดคุยกันนะ เคลียร์กันเนาะ ไม่ได้หนักหนาสาหัสหรอกค่ะเพื่อนๆ แต่เพียงแต่ต้องหันหน้าเข้ามาพูดคุยกันนะ อ่ะ มาดูสำหรับคนโสดกันบ้าง คนโสด นะคะอ้อแล้วก็บอกนะคะสำหรับคนที่เป็นแฟนกัน ถ้าเป็นแฟนกันแต่ยังไม่ได้แต่งงานมั่นหมาย แต่หวังเรื่องของการแต่งงานมั่นหมายมีโอกาสนะคะ จะมีการเงินเข้ามา ไอ้ที่ผัดวันประกันพรุ่งไปอ่ะ ก็มีโอกาสว่าจะมีความชัดเจนมั่นคงขึ้นนะคะ มาดูคนโสดก่อน คนโสดจะมีใครเข้ามาไหม หรือว่า อืมกำลังบอกว่าหรือว่าจะต้องอยู่คนเดียว ต่อไปแต่เดอะซันขึ้นมา แถมมาด้วยสามถ้วย แล้วก็เดอะฟูลนะคะ เดอะมูนก็มา ไพ่ของอัศวินถือไม้เท้า บ่งบอกถึงเรื่องของการขับเคลื่อนนะการทั้งขับเคลื่อนตัวเอง หรือว่ามีคนที่ขับเคลื่อนเข้ามาในชีวิตของเรา ก็เป็นได้ คนคนนี้มาเติมพลังมาให้แสงสว่าง มาเป็นเหมือนกับว่าแรงผลักเป็นเหมือน อ่ะถ้าพูดถึงเนาะก็เหมือนไฟที่ จุดประกายหรือว่าปลุกให้เราอะค่ะ มีความ กระตือรือร้นหรือว่า มี อะไรที่มันดูเศร้าๆเหงาๆอะ จาก The Moon อะ ที่เศร้าๆเหงาๆอะค่ะเพื่อนๆมันกลายเป็น The Sun อะก็คือความสว่างอีกครั้งหนึ่งจากที่แบบโอ้ไม่คิดจะมีใครแล้วอยู่คนเดียวดีกว่า นะคะก็ได้อิสระดีแต่ว่ามันเหงาไหมมันก็มีเหงาแหละอยู่คนเดียวอะ มันก็มีเหงามันก็มีเศร้ามันรู้สึกว่าปรึกษาใครไม่ค่อยได้เลยไม่ค่อยไว้วางใจใครเท่าไหร่นักเพราะว่าดูเหมือนแล้วนะคะเพื่อนๆจะ เลือกจะปรึกษาคนที่ไว้ใจจริงๆ เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดจาอะไรกับใครพร่ำเพรื่อ นะคะ เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ ก็หมายความว่า หลายพลังงานอะ ถ้าเป็นแฟนนะคะ คือสามารถที่จะบอกเล่าอะไรให้กับแฟนฟังได้หมด แต่ถ้าเกิดว่า จะให้บอกกับใครคนนั้นคนนี้ไว้ใจคนยากก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ แต่โอกาสเห็นไหมเพื่อนๆมีโอกาสมีคนยินดีร่วมเฉลิมฉลอง กับข่าวดีนั่นหมายถึงอาจจะเป็นเรื่องของการสละโสด นะคะ การสละโสด เดอะซันไพ่ของความรักที่ดีมากนะคะ การเริ่มต้นใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ เนาะ ได้เจอเจอกับคนที่มีความ จริงจังจริงใจ มีความชัดเจน เป็นคนที่ เอากันเอางานหนักเอาเบาสู้นะคะ เป็นคนที่ขยัน แล้วก็ เป็นได้ทั้งพลังงานของ คนที่อยู่ในเหมือนวัยกลางคนนะคะ หรือวัยแบบกำลังสร้างเนื้อสร้างตัว มาได้ระดับหนึ่งแล้วนะ ค่อนข้างจะมีความมั่นคงในระดับหนึ่งแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่มุ่งมั่นในเรื่องของการทำงาน สร้างตัวตนของเขาอะขึ้นมาอย่างชัดเจนนะคะ เป็นคนที่ มอง มองภาพอะ ตัวเองไปในอนาคตข้างหน้า เป็นคน เป็นคนที่ชอบวางแผน ใช้ความสามารถของตัวเองได้ดีนะคะ ขยัน อดทน อ๋อ มีการสื่อสาร ที่ดี อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แต่ก็ มีหลายพลังงานที่เขาก็มีความเป็นเด็กในตัวนะคะ มีความเป็นเด็ก มีความร่าเริงสดใสก็ได้ เนาะ เป็น friendly อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เอ่อ อาจจะการเจอเจอกันนี้นะคะ อาจจะได้เจอเจอกันผ่าน งานสังสรรค์ งานปาร์ตี้นะคะ งานมงคล หรือการแนะนำจาก คนรู้จัก จากเพื่อน จากเพื่อน เพื่อนของเพื่อน หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณอย่างเงี้ย หรือคนในครอบครัวแนะนำให้รู้จัก เอ่อ การไปเจอเจอกันในการงาน อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ การเดินทางแล้วไปเจอเจอกันก็ได้ด้วยนะคะ กลับมาได้เริ่มต้น เอ่อ เขาเรียกว่าได้มีโอกาสเริ่มต้นในความสัมพันธ์ แต่ก็ถ้าเกิดมีใครเข้ามาก็ให้ดูดูกันไปก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ เพราะว่า บางพลังงานของเพื่อนๆน่ะ ชินกับการเป็นโสด เนาะ แล้วก็คิดมากกับการที่จะมีใครเข้ามาในชีวิต เพราะว่ากลัว อาจจะกลัวว่า เอ่อ ต้องสละโสด การจะต้องสละโสดเนี่ย มันคุ้มค่าไหม อะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีความกังวลอยู่เหมือนกัน เนาะ แต่ คนคนนี้เขาก็มาคลายความเหงาให้กับเพื่อนๆนะ ความเศร้าความไม่สบายใจ เขาเข้ามาเป็นแบบที่ปรึกษา ได้มาเป็น คู่ที่แบบมา support ในการพูดคุยกันให้พลังใจกันอย่างเงี้ยค่ะเนาะเป็นเหมือนกับดอกทานตะวันที่หันหาแสงอาทิตย์อะค่ะ ก็คือว่าเป็นพลังที่ดีให้ต่อกันเป็นความเบิกบานให้ต่อกันนะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะสละโสดแหละ แต่อยู่ที่เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆรักความเป็นโสดมากอะคือไพ่ของ The Fool อะเขายังไพ่ของอิสรภาพอะค่ะ รักอิสระอย่างเงี้ย ชอบอยู่กับตัวเอง เหงาก็ออกไปเที่ยวอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เหงาก็ออกไปเจอเพื่อน ถ้าเกิดว่ามีความสุขกับแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้เลือก อาจจะเลือกคบเขาไว้เป็นกัลยาณมิตรก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าโอเค พลังงานศึกษาเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ แล้วดีต่อกัน ก็ค่อยขยับฐานะนะคะ สถานะเนาะว่าจะเป็นแฟนกันคนรู้ใจกันอะไรก็ว่าไปเนาะแต่ว่ามีโอกาสนะคะอ่ะมาดูสถานะไม่ชัดเจน คนที่ไม่ชัดเจนคลุมเครือมีโอกาสจะชัดเจนไหมสองถ้วยนี่บ่งบอกถึงความชัดเจนมาเลยนะคะหนึ่งดาบ แล้วก็ The Tower อืมแปดดาบ แล้วก็สี่ดาบ คนที่ไม่ชัดเจนนะคะ จริงๆแล้วต้องบอกนะว่า เป็นสองถ้วยเนี่ยคือความรักนะคะสองถ้วยคือคนที่เข้าใจกัน คนที่มีการ support กันเมตตากัน เป็นกัลยาณมิตรกันนั่นแหละนะคะถ้าเกิดมองความไม่ชัดเจนที่ผ่านมา มีโอกาสเป็นหนึ่งดาบ คือความชัดเจนจะเกิดขึ้น แล้วก็เกิดขึ้นแบบ จากที่มันดูเหมือนคลุมเครือคลุมเครืออยู่อะมันก็เกิดขึ้นแบบกระทันหันเหมือนกันนะนะคะจากที่เรารู้สึกว่าเขามีใครไหมคบเผื่อเลือก อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า หรือคบเผื่อไม่เลือกเรา อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นจริงๆพลังงานสลับกันได้นะคะ เพื่อนๆเองอาจจะมีตัวเลือกทางเลือก หรืออะไรในชีวิตของเพื่อนๆเข้ามาก็ได้นะ ก็เขาบอกว่าให้พินิจพิจารณาไต่ตองดูให้ดี ถ้าเกิดว่าเขาแสดงความชัดเจนนะคะเป็นหนึ่งดาบ คือมาขอคบคุยแบบชัดเจน อันนี้เพื่อนๆมีโอกาสนะ ที่จะเขาเรียกว่าสลายความไม่ชัดเจนนะคะไป กลายเป็นความชัดเจนขึ้นมั่นคงขึ้นนะคะแต่ก็มีบางพลังงานที่ต้องบอกนะเพื่อนๆนะ ก็มีโอกาสว่า จบความสัมพันธ์เหมือนกัน เป็นแค่กัลยาณมิตรกันหรือว่าต่างคนต่างเดินออกจากความสัมพันธ์ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเป็นตัวเลือกทางเลือก ที่เขาไม่เลือกสักที นะคะ แล้ว พอเราเข้าใกล้เขาก็กระเถิบหนี พอเรา เดินออกเขาก็เข้าใกล้เข้ามา อย่างเงี้ย มันจึงดูแบบ ขมุกขมัวคลุมเครือ หรือบางทีรู้จักผ่านกันแค่ โลกโซเชียล ยังไม่ได้เจอเจอกัน หรือบางทีแบบมาเจอเจอกัน พอรู้จักผ่านโลกโซเชียลอะค่ะ พอได้มาเจอเจอกัน มีทั้งสานความสัมพันธ์ต่อไป แต่บางพลังงานบอกว่า ไม่ ไม่ดีกว่า ตัดสินใจ ลดสถานะหรือว่าจบกันตรงนั้น นะคะก็เป็นไปได้ด้วยแล้วเดินออกมาจากความสัมพันธ์มาอยู่กับตัวเอง มาดูแลตัวเองเพื่อก้าวต่อไปใหม่ บางทีอะค่ะ อาจจะมีบางอย่างที่ทัศนคติไม่ตรงกัน ไม่ใช่เรื่องของการมีใคร อะไรเอาไว้เป็นตัวเลือกทางเลือก แต่บางทีอาจจะเป็นเรื่องของมุมมองเป้าหมายในชีวิตที่แตกต่างกัน บางทีแบบ อาจจะมีบางพลังงานที่จะต้องไปเติบโตก้าวหน้าในชีวิตก่อน เนาะทั้งเรื่องการงานอะไรอย่างเงี้ย ไปศึกษาต่อเรียนต่อหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็เลยทำให้ วาง ไว้แค่ ถ้าเป็นเพื่อนกันได้ก็เป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ได้สานความสัมพันธ์ต่อไปเนาะอาจจะจบลงตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าอยู่ห่างไกลกัน ไม่ได้แบบหรืออยู่โลกโซเชียลก็ได้ มันก็มีบางพลังงานที่นัดเจอกันพูดคุยกัน และ เขาอะที่ไม่ยอมชัดเจนกับเราเพราะเขาเจ็บปวด หรือว่าตัวเราก็ได้นะคะเจ็บปวดในความสัมพันธ์ที่เคยผ่านมาเลยกลัว ว่าจะเป็นอย่างนั้นอีก เขาก็ไปคิดไปไต่ตองนะแต่ถามว่า เขารู้สึกว่าเราอะ เกื้อกูลต่อเขาไหม เป็นแบบ จิตใจดีต่อกันไหม support ต่อกันไหมก็ต้องบอกอะว่า เราเรากับเขาเป็นคนที่มีพลังรักที่ดีต่อกันนะคะ อืม ก็เลย หากแบบว่าพลังรักยังเหนียวแน่น นะคะการได้มาเจอเจอกันในครั้งนี้มีโอกาสที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีมันเหมือนกับว่าชนะใจกันอะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาติดอยู่ในความเจ็บปวดหรือเราติดอยู่ในความเจ็บปวดอะค่ะด้วยพลังรักของเขาหรือของเรานี่แหละทำให้สลายตรงนั้นลงไปได้ ทำให้ความกลัวที่เคยมีกำแพงที่เคยขวางกั้นนะคะมันมาลายสิ้นไป มันจบไปนะคะแล้วก็กลับมางดงามมีแบบเขาเรียกว่าขยับฐานะมาเป็นคนที่ชัดเจนกันขึ้น อย่างนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เพื่อนๆเจอกันผ่านออนไลน์โซเชียลแอปหาคู่อะไรต่างๆอันนี้ต้องบอกว่า เพื่อนๆต้องอาจจะต้องมีแบบว่าแตะเบรกนะคะเพราะว่ามีทั้งแบบทำให้เรา คือความไม่ชัดเจนมันทำให้เราเจ็บปวดอะ กับอีกกรณีหนึ่งคือ มันไม่ตรงปกอะไรแบบนี้ค่ะนะอันนี้คือต้องระวังนะคะมันก็ อาจจะถ้าเกิดว่ามีการนัดเจอกันพูดคุยกัน ให้แนะนำว่า เราพาใครไปด้วยยิ่งถ้าเพื่อนๆนะคะเป็นเป็นแบบว่าผู้หญิงเนาะก็พาใครไปด้วยนะคะไปเจอกันในที่ที่มันปลอดภัยอะไรแบบนี้ค่ะนะ ก็ก็ก็ต้องดูกันให้ดีๆนะคะ อืม พลังงาน ก็เดี๋ยวเรา คืออย่างนี้ค่ะเพื่อนๆในเรื่องของ ความไม่ชัดเจนเนี่ย เราอาจจะต้องพิจารณาต้องดูนะคะต้องใคร่ครวญต้องไตร่ตรอง เนาะและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบว่ามีความเจ็บปวดในความสัมพันธ์ ที่ผ่านมา แล้ว มีอีกคนหนึ่งเข้ามา เราก็อย่าหวังให้เขามาแทนที่นะเพราะว่ามันไม่มีมันไม่มีใครแทนที่ใครได้ควรจะจบความสัมพันธ์เดิม จบความเจ็บปวดในใจจากคนเดิมไปก่อนเพราะว่าไม่นั้นมันจะเกิดการเปรียบเทียบอะค่ะเพื่อนๆมันจะเกิดการเปรียบเทียบแล้วมันจะเกิดการแบบเหมือนกับดึงใครมารวดเร็วไปอะ แบบเหมือนให้เขาเป็นตัวแทนอย่างเงี้ย อะถ้าเขาเป็นคนดีมันก็ไม่ยุติธรรมกับเขา แต่ถ้าเกิดเขาเป็นฝ่ายทำซะเองคือดึงเราไป นะคะเพื่อแทนที่ใครคนคนใดคนหนึ่งที่เขาเจ็บปวดมาอย่างเงี้ย มันก็ไม่ยุติธรรมสำหรับเราอะนะคะสุดท้ายแล้วเราอาจจะไม่ได้เลือกกันตรงนั้นมันก็กลายเป็นความทุกข์กันอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดจะคบกันให้ได้ มีความชัดเจนขึ้นนะคะมันจะต้องจบที่ใจจบที่ความเจ็บปวดในใจความสัมพันธ์เดิมสิ่งเดิมต้องไม่คาราคาซังนะคะถ้าจบไปได้มันมีโอกาสนะคะสตาร์ทกับเราเริ่มต้นกับเราไปในทิศทางที่ดีนะคะโอกาสที่ดีนะแต่ทีนี้ขออ่านแบบนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดว่าไอ้คำว่าสถานะไม่ชัดเจนอะ เพราะว่าเคยจบกันไปแล้ว จบกันไปแล้วแล้วกลับเข้ามาในชีวิตกันอีกครั้งหนึ่งเป็นคนเดิมคนเก่าแต่เรารู้สึกว่า เอ่อมันจะกลับมาชัดเจนกันได้ไหม มันจะกลับมาคบกันได้อีกหรือเปล่า อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือต้อง ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่ได้ลืมความเจ็บปวดในใจ อันนี้ต้องดูว่าพลังแห่งความมุ่งมั่นตั้งใจของเขาอะมันมีเต็มร้อยไหม ถ้าเขาเป็นแบบหนึ่งดาบคือเต็มร้อยเลย นะคะ พิสูจน์ตัวเองแบบเต็มที่ อันนี้คือมีโอกาสที่จะกลับไปคืนดีกัน มีโอกาสที่จะรักกัน support กัน นะคะ แล้วก็เพราะว่าการมาของเขาเนี่ยบางทีมันมากระทันหันไงทักมา หรือว่าทักมาผ่านออนไลน์ผ่านโซเชียลอย่างเงี้ยมาค่ะ เราเองก็เออตกใจเนาะอะไรเนี่ยอยู่ๆแบบเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะอ่ะอันนี้คือขอให้พิจารณาดูให้ดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นความเจ็บปวดในใจที่มีอยู่ แนะนำเพื่อนๆนะคะว่าให้อภัยจะดีไม่ดีกันจะกลับมาเป็นสถานะไหน ให้อภัยนะคะ เพื่อที่จะปลดปล่อยตัวเรานี่แหละค่ะ ให้เราได้เริ่มต้นก้าวไปสู่ชีวิตของเรา เนาะก้าวไปสู่ทิศทางที่ดีมีโอกาสได้เจอเจอกับคนที่ดี คนที่มีพลังงานที่ดีต่อกัน งดงามต่อกันนะคะ อันนี้นะฝากไว้เนาะกับเพื่อนๆนะ ก็โอเคค่ะ ขอให้เพื่อนๆ ไม่ว่าจะในสถานะเป็นคู่รักคนรักคนโสด สถานะไม่ชัดเจน จะอย่างไรก็ตามขอให้ทุกความสัมพันธ์ของเพื่อนๆ เป็นความสัมพันธ์ที่งดงามและดีงาม หากเจอคนที่เข้ามาในชีวิต ก็ขอให้คนคนนั้นนะคะ เป็นคนที่งดงามต่อกัน ดีงามต่อกัน เป็นพลังชีวิตที่ดีให้ต่อกันและกันนะคะ เป็นคนที่ดีมีจิตใจที่งดงาม เนาะ แล้วก็ support ชีวิตให้ต่อกัน ไปในทิศทางที่ดีนะคะ โอเคค่ะ ก็อ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆจนจบแล้วในเรื่องของดวงความรักนะคะ ก็เป็นภาพรวมเนาะในเดือนตุลาคมนะคะว่าเป็นอย่างไร เพื่อนๆก็นำไปปรับใช้กับตัวเองละกันนะ โอเคค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องแม่หมอแหม่มด้วยเนาะ แล้วก็มีอะไรจะบอกเล่าหรือคอมเมนต์นะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้คลิปนี้ได้นะ หรือเป็นการรับพลังงานดีๆนะคะ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ